ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศ จากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีมวยรังสิตให้แล้ว ท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามด้วยกันนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธา7สีช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธา7สีช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธา7สีและช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธา7สี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168ด้วยครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองในกลุ่มกีฬามวยพักยก168ก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะครับเมื่อท่านสมัครแล้วนะครับมีข้อมูลมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและมีลายเสียงนะครับให้ท่านฟังฟรีๆด้วยนะครับกับไปด้านของกลุ่มกีฬามวยพักยก168ผมเมธาการันตีนะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองนะครับประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 27 สิงหาคมค่ำคืนนี้กันเลยนะครับคู่แรกครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเป็นด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางกาลาตาสลายยอดทีมแกร่งจากประเทศตุรกีจะเปิดสนามเอสตันบูรับมือกับทางยังบอยยอดทีมแกร่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเป็นเรื่องของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟในช่วงเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านทางกาลาตาสลายนั้นก็มีทางโฮคานคบูรุตคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางยังบอยนั้นก็มีทางฟาริกลาเมนคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านกาลาตาสลายนั้นครับมีชนะ2เสมอ2แพ้ไป2รับล่าสุดเป็นฝ่ายครับแพ้ให้ทางยังบอยมาในนัดแรกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนทางยังบอยผลงานนะครับผู้มาเยือนนั้นมีชนะ3เสมอ1แพ้ไป1ครับล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางกาลาตาสลายครับกับการเปิดบ้านเฉือนชนะมาที่สกอร์3-2นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคา rate ครับเปิดทางเจ้าบ้านกาลาตาสลายเป็นบอลอยู่ที่ราคาลูกครึ่งท่านต่อต้องยิงถึง2นะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านครับเป็นด้านของวันนี้ทางโฮคานบูรุตนะครับไม่มีทางเลือกวันนี้ต้องเปิดเกมรุกนะครับ line up นักเตะที่เปิดออกมาเป็นด้านของระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าเฟร์นันโดมุตเดล่ายืนเฝ้าเสาให้ทางกาลาสลายเจ้าบ้านนะครับสี่ประการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าอาเลียนเยเลอร์ครับกับทางเจ้าครับวิกเตอร์เกเนลสันนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าคานฮาคลานนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเคอร์ริสโคนนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางเจ้าบ้านกาลาตาสลายนะครับส่วนทางแผงกองกลางนั้นจะวางทางเจ้ารูคัสเตเลล่ากับทางเจ้ากาเบียนนะครับซาร่าครับก็จะรับบทบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางรวมถึงทางเจ้าครับบอริสนะครับยิสมาร์ทและทางเจ้าริสนะครับมอร์เทนนะครับก็เป็นสี่แดนกลางของทางเจ้าบ้านกาลาตาสลายนะครับวันนี้กองหน้าคู่จะเป็นทางเจ้าเคเลนครับอัตโตโคกรูดาวเตะทีมชาติตุรกียืนคู่กับทางเจ้าเมาโรครับอีกาดีดาวเตะทีมชาติอิตาลีนะครับก็เป็นรายชื่อทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ครับของทางเจ้าบ้านกาลาตาสลายนะครับเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมครับของทางผู้มาเยือนกันบ้างทาง ยังบอยครับถือว่าได้เปรียบเพราะนัดแรกชนะมา 3-2 วันนี้ขอเพียงแค่เสมอนะครับจะผ่านเข้ารอบไปได้อ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูของทางทีมเยือนยังบอยนั้นเป็นทางเจ้ามาวินเคเลอร์ยืนเฝ้าเสาให้ทางยังบอยนะครับสี่ประการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าเลวินบุ๊กกับทางเจ้าโมฮัมเหม็ดกาลีกามาร่าก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าตองกี้ครับชูกรูวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าชูเลียนนะครับอัตยานะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ครับของทางยังบอยผู้มาเยือนครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะเป็นทางเจ้าโจเอลนะครับมอยเตโรกับทางเจ้าซิกนะครับอานิเซ่นะครับก็จะรับบทบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันครับรวมถึงทางเจ้าครับซานโดราเปอร์ครับและทางเจ้าเอมลีดี้กอลลี่นะครับก็เป็น4แดนกลางครับของทางครับผู้มาเยือนทางยังบอยนี่กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าฟิลิปนะครับอูกลินิเซ่นะครับวันนี้หน้าป้ายจะเป็นทางซิดแวร์ครับกวางวูร่านะครับฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองทางด้านผมมวยหูเมธานะครับทางยังบอยถือว่าได้เปรียบเพราะนัดแรกชนะมาวันนี้นี่เลทเปิดทางการสลายเป็นต่อที่ราคาลูกครึ่งต้องยิงถึง2วันนี้ผมดูว่าทางยังบอยครับมีสิทธิ์มายันเสมอได้ครับราคาเรทเปิดมาแบบนี้วันนี้ให้ลองครับที่ทางยังบอยกับเป็นของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่แรกนะครับส่วนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับคู่ที่2ครับระหว่างทางเลดบูซัสบวกวันนี้เปิดบ้านครับจะชนะทางดีนาโมเคียฟวันนี้จัดไปทางเลดบูซัสบวกคู่ที่2สปาร์ตาปาร์คครึ่งลูกครับวันนี้จัดไปครับจะชนะทางมัมโม่นะครับส่วนด้านของฟุตบอลคาราบาวครับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้นะครับคู่แรกนะครับเบอร์มิงแฮมวันนี้เจอกับทางฟูแลมวันนี้จัดไปครับที่ทางฟูแลมนะครับคู่ที่2นะครับคริสตัลพาเลซวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางนอริชนะครับคริสตัลพาเลซดีกว่าจัดไปนอริชจัดไปครับที่ทางคริสตัลพาเลซและคู่ต่อมาครับวันนี้วอร์ซอครับเจอกับทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับฟุตบอลคู่นี้นะครับลองครับที่ทางวอร์ซอครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดครับวันนี้ครับมิลวอลครับวันนี้เจอกับทางเลตันโอเลียนวันนี้ผมชอบทางมิลวอลครับอ่ะวันนี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะครับ7คู่กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมเมธาพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ